เที่ยวงานทุ่งศรีเมืองอุดรธานีจ้า หรือว่างานกาชาดจ้าเพื่อนๆ จอดรถไปไปรษณีย์จ้า ราคาสี่สิบบาท จอดทางนอกแพงร้อยหนึ่งพู้นเด้ จอดรถเสร็จแล้วก็ฟ้าวย่างค่ะ เดี๋ยวมันสิค่ำก่อน คนมันสิหลาย มื้อนี้ละข้ามฝั่งอยู่ศาลากลางจ้า อยู่ฝั่งศาลากลางแล้วก็เดินเข้าไปในงานจ้า พ้อนิทรรศการต่างๆจ้า ของเทศบาลเมืองอุดรธานีนะคะ เอาบุญหลายอย่างจ้า งานงิ้วเพิ่นก็มีเด้อจ้า งานงิ้วศาลปู่ย่านะคะ หนึ่งถึงสิบ ธันวาคม ถ่ายวิวสวยๆให้เพื่อนๆดูเลย งานสวยจริงๆค่ะ หังคำหังงามจ้า เวทีกลางเพิ่นก็มีเด้อ มื้อนี้สิพาเลาะจ้า เลาะเวทีกลาง แล้วก็งานศาลปู่ย่านะคะ หนึ่งถึงสิบ อย่าลืมแวะมาชมนะจ๊ะ แล้วก็มีนิทรรศการพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ย่างมาทางนี้กับนวัดวิถีของดีเมืองอุดร แล้วก็เป็นงานกาชาดจ้า มาจับฉลากกันจ้าเพื่อนๆ ฉลากหนึ่งร้อยลุ้นรถหนึ่งคัน หรือรางวัลใหญ่ๆต่างๆนะจ๊ะ มาลุ้นกันเด้อพี่น้อง ผู้ใดสิได้รางวัลใหญ่ วัดดวงเอาจ้า วิวสวยงามมากค่ะ หังคำไฟหังงาม เดินเลาะเรื่อยๆจ้า เดี๋ยวก็มาเจอ อุดรธานีวิถีควาย เมืองสุ่มเพิ่นแต่ละสุ่มงามหลาย ดอกบัวก็มีควายเหมือนรูปจริงเลย พญานาคก็มีจ้ะ ดอกบัวงามงามหังเด้อหังงามจ้ะ ถ่ายเซลฟี่ไปเลยจ้า จุดเช็คอินก็มีหลายหม่องจ้ะ แล้วแต่เฮาสิเช็คอินตรงไหนก็ได้ค่ะ หม่องใดงามก็ถ่ายโลด เขาเรียกว่าวิถีควาย เป็นนิทรรศการควายไทยจ้า ก็สิมีไฟแสงสีแล้วก็จุดเช็คอิน เน้นฟางสามารถสั่งซื้อของรับมานั่งทานในซุ้มได้นะคะ แล้วก็จะมีเวทีอีกเวทีหนึ่งอยู่หม่องนี้จะเป็นการแสดงของเด็กนักเรียนจ้า มาสวนสนุกกันบ้างจ้า สวนสนุกมีหลายแบบเด้อจ้า แล้วแต่มัก มักหม่องใดก็ไปหม่องหั้น บ้านผีสิงก็มี ชิงช้าสวรรค์ก็มี ให้อาหารแพะ อาหารหมูก็มี รถบัมเด็กน้อยก็มี รถไฟก็มีจ้า ม้าเขย่าก็มีจ้า แล้วแต่มัก มักหม่องใดไปหม่องหั้น สวนสนุกหลายคักเด้อพี่น้องเด้อ ทางเข้าคอนเสิร์ตจ้า บัตรแพงเติบเด้อ ร้อยแปดสิบพู้นเด้อจ้า เข้ามาเมือง มื้อนี้มีบอยแอนนะจ๊ะ บอยแอนศิริชัยจ้า มาเมืองได้เลยจ้า มื้อสุดท้ายเสกโลโซวันที่สิบสองจ้า เวทีคอนเสิร์ตแพงมาก มาพลาซ่ากันบ้างค่ะ พลาซ่ากับมองขายของของกินของอยาก ป้าโปงก็มีงานกาชาดที่ไหนป้าโปงมาทุกที่ค่ะ ไก่นกกระทาก็มีนะ จ๊ะเฮาก็ย่างรอไปเลยจ้า มักอันหยังก็ซื้ออันนั้น ของเน็ตไอดอลหลายเด้อจ้ะ เน็ตไอดอลชื่อดังใน TikTok ก็มานะคะ มาออกบูธนะคะ เราก็มาถ่ายรูปชมสินค้าอันไหนน่าทานเราก็ซื้ออันนี้โคขุนค่ะ ไก่ย่างค่ะ เจ๊เดือนทะเลเดือดค่ะเฮาก็ซื้อมากินค่ะ ชุดหนึ่งยี่สิบห้าบาทจ้า ตัดตัดตัดไผก็ใส่ถุงให้ใส่น้ำจิ้มให้ค่ะก็รอบ่โดนค่ะร้านอื่นเขาก็มีขาย อันนี้ก็คันข้างๆก็เป็นไข่นกกระทาจ้ะยี่สิบห้าบาทได้รับของเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพาชมต่อนะคะ ว่ามีอะไรน่ากินบ้างเจและไส้กรอกก็แซ่บ ของจากภาคใต้ก็มีกับไก่ก็มีจ้า หม้อแกงเพชรบุรีก็มาขนมเบื้องก็มาจ้าหอยทอดก็มา ของกินเพิ่นหลายเด้เฮียบอยเจ๊ปุ๊กอาหารทะเลสด เจ้าดังใน TikTok ก็มาจ้า อันนี้เยลลี่ขนมหวานของมักเด็กน้อย ต่อหมึกย่างก็อร่อยคนต่อคิวเยอะนะคะ พลาดบ่ได้ข้าวจี่ค่ะอันละห้าบาท อันนี้กวนกะละแมเขาย้อยเพชรบุรีจ้ะลูกชิ้นยักษ์เขาก็มีนะคะ แล้วแต่มากค่ะเพื่อนๆ อันนี้ของดังใน TikTok แล้วก็ผลไม้ มาดูโซนพลาซ่าก็จะมีพวกตุ๊กตงตุ๊กตาน่ารักน่ารักออกบูธบ่เคยเห็นเขาก็บ่ได้พ้อจ้ะ ของงามเสื้อในก็มี ของเด็กน้อยก็มีโอ้ยเมื่อยหลาย เดินเลาะเหงื่อออกวันนี้ร้อนมาก ขออนุญาตไปแล้วจ้ะบ๊ายบายจ้า